<laughs> แม่เฒ่าอันพัดห้อยกินพี่น้อง แม่เฒ่าพัดห้อยครับแซงกินเนาะ
แล้วมีคนชวน
นี่เนาะกะมื้อนี้อยู่ในเฮือนแม่เฒ่าคำแซงเฮือนอัน NongLat นั่นแหละ ก็ได้เดินทางมาฮอดมื้อนี้แหละพี่น้อง เดินทางมาฮอดแล้วก็ ฮอดค่ำแล้วนะพี่น้องเนาะประมาณ 3-4 โมงแล้ว บ่ทันได้โดนปานใด สบายดีเด้อพี่น้องกราบทักทายสบายดีเนาะ FC เบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้อง นี่แม่เฒ่าพัด หอยทรายเนาะหอยทรายให้กินเนาะ จมมาอยาก จัดให้ <laughs> บ่ได้กินโดนเลยพี่น้อง พี่มาเบิ่งทีมงานนั่น NongLat พี่น้อง กะเฮือนกำเนาะเฮือนกำมันกะสิมีคนมาหลายพี่น้องเนาะกะสิยังมันสิอึกกระทึกคึกโคมแน่พี่น้อง อันนี้เฮ็ดหยังอ่ะ
สบายดีพี่น้องแม่สิมาต้มก๋วยเตี๋ยวให้เด็กๆพี่น้องเออนะนางอ้อย ตีนไก่ ล่างล่างมาเลยโหลดนั่งหน่อย ลืมตอนพี่น้องเสร็จก๋วยเตี๋ยวลืมตอน
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
มันกันเหรอเขาสิบ่าวล่ะ
แม่ยังเหมือนกัน
ข้าวเปียก ข้าวเปียกเส้นข้าวเปียก
ข้าวเปียกก็ว่า ข้าวเปียกก็ว่าข้าวเปียกเหมือนกัน
เออเดี๋ยวเฮาสิต้มไก่โอ้ต้มตีนก่อนจักหน่อยพี่น้อง
จอเฮามันก็กล่องเฮามันเหมือนแน่พี่น้องเนาะ
เพราะว่า
มันบ่คักปานใดพี่น้องก็ ขอโทษขออภัยนำพี่น้องคันว่าเบิ่ง บ่คักบ่อำนวยความสะดวกให้กันเนาะ ใช่มีหยังแหน่
เดี๋ยว ทาขอยจักหน่อยซั่น
ข้าวแลงเนาะเป็นข้าวแลงแล้วก็
สิ
อาหารแลงคำแซงบ่ทันได้กินข้าวพอครับ
อยู่ในอันนั้นเด้หม้ออันนั้น แถวอันนั้นหั่นแถวที่แก่ข้างตู้ไม้ค่ะ
พอเฒ่ามาบ่มื้อนี้พอ
บ่ฮู้ ต้องเบิ่งมื้อแลง มันคือเป็นตุ
คนยังบ่ทันได้มาเนาะพี่น้องเนาะคนยังอัน้
โอ ตีนมันบ่มีพี่น้อง
เพราะว่าหากะมืดเนาะหากะ 7 โมงว่าซั่นซะเนาะหากะ 1 ทุ่มพอดีเนาะ คนหากะ กินข้าวอาบน้ำหยังนี่แหละจังน้อยเขาก็มาดอกพี่น้องมาเพื่อนกันหลายคนเนาะมาลินไผลินอิหยังนี่แหละพี่น้อง
ส่วนใด ส่วนใดก็สิมาแต่ยามกลางเว็น
อ้ายน้องๆแถวนี้แหละ
อยู่บ้านNongLat นะ ยามกลางคืนนี่อาจจะแม่นเพื่อนพี่ไปบ่นะ ของเฮาก็บ่ได้เฮาเน้นผักเอาพี่น้อง
เด็กหน่อยประมาณ10กว่าคนพี่น้องเนาะ
กลัวอีก10กว่าคน ตอนเฮ็ดบ่เห็นเด็กน้อยพี่น้องคิดว่าสิมีแต่ลูกหลานเองเนาะ บัดนี้หมู่ของลูกหลานอีกพี่น้อง จักหน่อยจึงเจอกันพี่น้องค่ะเบิ่งบรรยากาศเด็กๆพี่น้อง
ไม่เท่าพัดห้อยให้คำแซงบ่ว่าแล้วหรือยังพี่น้องเนาะ
โดนๆเทื่อ
ก็ยังไปนั่งโตงเอ้า
เดี๋ยวเราสิตักน้ำซุป
โอ้
ใส่อีกพี่น้องเพื่อต้มตอนต้องกินแน่
ก็ใส่เบิดไปได้ให้มันสิเต็มๆโล
บ่แล้วมันลวกแล้วมันสิบ่อันนี้กัน น้ำซุปเราก็จะเป็นน้ำซุปน้ำดำพี่น้อง น้ำซุปน้ำดำเส้นข้าวเปียก
มันไม่ใช่เส้นเลย สิไปลวกนี่ใช่
ลวกในนี่แล้ว
ก็คือบัดน้ำที่เฮ็ดน้ำซุปเด้ ก็นี่แหละ
นี่แล้ว เอาลวกแบบธรรมชาติเลยแบบ บ้านๆNongLat ลวกแบบนี้เนาะโย เดี๋ยวจักหน่อยเจอกันพี่น้อง
โทษพี่น้อง ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อตกเด้อ พี่น้องเอ้ย
ทำแหละเอาไฟก็ได้เขาไปเอาวางไงอยู่ในเรือนตัวฮะ
มาต่อคิวต่อคิว วุ่นวายเลยพี่น้องเนาะตบนั่นนี่แหละคนมางานกำเนาะเด็กหน่อยเด็กๆเขาก็มาอันนี้มาหัวลายพี่น้อง
สมุนลายอะไรพี่น้องอยู่ว่ะ ยังคือเลข6 โตเลยแจกไว้ง่ายมักง่ายเลยพี่น้อง
อยากกินอ่ะ
มาพี่น้องกินนะคำแซงเด้อพี่น้องนี่ของคำแซงแล้วเนาะ บ่ได้ได้คำแซงหิวข้าวมันเหมือเนาะกินก่อนหมู่เด้อพี่น้อง แล้วก็หอยเนาะไม่เท่าพัดให้พี่น้อง ไม่เท่าพัดหอยให้เนาะ กับNongLat ตัก ข้าวเปียกให้เนาะ มายังบ่พอพี่น้องยังต้มใหม่เนาะ ยังลวกใหม่ต้มใหม่
อร่อยโพด
เพราะว่าได้ไปละ3ได้ไปละ4ถ้วย 3-4ถ้วย แบบว่าหาสี่หา
ยังจะคนนับมึงนังหน่อยยังไผ ถ้าบุญยังไรอีก
ยังไรพี่น้อง มา เอาล่ะนะ จับมาก่อนมา
เดี๋ยวจะกินอีกมา ดี
อันนี้ก็เป็นหอยอันนั้นเนาะ
ไปหก ไปหกตัวเดียว
คนหันยังแกคน
แจ็คกินบ่แจ็ค
ไรบ้าง
กินหอยนี่
จูบเมตี้จูบเมตี้
ไปกินแล้วหามตัวเด้อ
กินไหม
พอ เอาทำอะไรมาจ้าพี่อ้ายจะทำอะไร
มา
แจ็ค
กินหยากะลีห้อย <laughs> กินหยากะลีห้อยนี่มันต้อง
เป็นแนวนี้ใช่
ไม่จิ้มแขวเนาะ ถ้าไม่จิ้มแขวจะที่ได้
ยัง11คน
อย่าง11คนเอาเล็กน้อย
เอาเครื่องปรุงเข้ามา อันเครื่องปรุงให้โต๊ะค่ะ
เอาซูมนะซูมนะ
ไม่เท่าเฮ็ดไม่เท่าเฮ็ดหน่อยเลยเนาะแซ่บๆ มาบ้างอะไรอีกหน่อยหน่อย
ยัง11คนพี่น้อง
นี่เนาะ หากินยากเลยพี่น้อง คือน้ำลายหมอน
มันมาโฟกัสไปแล้ว
มันบ่แจ้งไปได้กล่อง
เออเอา
นี่จะเป็น
โซ่โซ่นะจะกลับ
ข้าวเปียกเนาะข้าวเปียกทั้ง
สีภรรยาเอง
เขาคือบอกไปต่อแถวเลยแบ็ค
ต่อแถวเลยต่อแถวเลย
เลยแบ็ค
ใส่น้ำปลาจังหน่อยเนาะ
เดี๋ยวเลย
สุดยอด แต่ว่าเผ็ดเนาะ เผ็ดลืม ว่ามันบ่เผ็ดเนาะ ตักใส่ หลายโพดแต่ก็ แซ่บแล้วพี่น้องคำแซงกับมักรสจัดแน่
เห็นบ่ มันผิดพลาดบ่
บ่นา แซ่บเบิดเลยเมียเฮ็ดเนาะ
มือกอกมือกอกเป็นตะคริว
จะน้อยทาน้องรัดเฮ็ดอีกพี่น้องเนาะน้อยจะน้อย นี่ ยัง รัวๆเนาะ ไม่จิ้มแจ่ว
หอยพี่น้อง
เอ้ยจ้ะ เขาได้มาจิ้มแถวไหน
หายกับน้องจะสีผิวคือกันเลย นี่พี่น้อง นี่
อ้อมากพี่น้อง
แซ่บบ่
<coughs> มากที่สุดก็คือห้อยนี่เลยพี่น้อง
หอย
นี่ แจเฮ็ดแจมาเลยพี่น้องใส่เฮ็ดแจมาเลย
ปลาโถ แซ่บบ่
แซ่บ
ให้ได้ตีนได้จะบ่มากบ่
ไม่เท่า ไม่เท่าเฮ็ดให้กินแซ่บพี่น้อง
อันนี้ก็เล็กๆกินอยู่โอ้ยอยากเข้ากันเลย พอมีหน่อยก็แบ่งๆกันกินคนละเด็กละน้อยพี่น้อง
นะครับแซ่กินบ่อิ่มซะนะพี่น้องกินนี่
เจ้าสามเทือตักแล้วเจ้าหาน
ในเดียว หายไปสี่
อุ้ยตาแม่นางหน่อย
กินอิ่มก็บ่ตักให้
แม่นบ่นางหน่อย
น่านั่นแหละ
บนจาน
นี่
มาละวะ
นี่นะของครัวตัวเองนี่นะเบิดเลยสิเติมให้ก็บ่
เจ้าเบิ่งถ้วยมักใหญ่
ยังตีนอันเดียวอันนี้นี่ ก็บ่ตักให้ผู้อ่ะ
ไต่ไปใช่ละ
บ่ได้นะไต่ก็เอาให้เพิ่นเลยเด้ อ้าวเจ้ากินเจ้าบ่ได้กิน
บ่
เอาดีๆ
บ่
ให้
เออ ให้เมียนเป็นไปป้ากันว่าซั่นว่า อันแล้วพี่น้องตอนนี้เราก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องเนาะเพราะว่าคนอยู่เพื่อนก็เริ่มหลายพี่น้อง
หอนนี่พี่น้อง โคตรหอนเลยตอนนี้ เผ็ดน้ำแซ่บน้ำแคมโซกแคมปาก สิ
จะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แน่พอกัน EP หน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย